สวัสดีครับ เจ๊มิ้นFord นะครับผม วันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับกับ Ford Ranger สีดำด้านหลังผมหล่อๆเต็มๆดุดันคันนี้เลยนะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นอะไร รายละเอียดของรุ่นเนี่ยตัวรถเนี่ยเป็นยังไงรวมถึงชุดแต่งรอบคันเนี่ยที่เห็นดุดันเต็มเครื่องแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยนะครับไปกันเลย ครับผม กับ Ford Ranger สีดำคันเบิ่มคันใหญ่ด้านขวาผมนี่นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของรุ่น 4 ประตูเลยก็คือรุ่น XL Plus นั่นเองนะครับผม ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับสำหรับ Ford Ranger XL Plus นะครับผมเป็นรุ่นที่นิยมนำมาแต่ง wide body นำมาแต่งยกขึ้น 2 นิ้วใส่ล้อยื่นๆแบบนี้ทรงเมกาแบบนี้นะครับผม สำหรับ XL Plus เนี่ยจะมากับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับผมเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 160 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ห้องเครื่องของ Ford โช้คอัพฝากระโปรงหน้าเนี่ยได้มาตั้งแต่รุ่นหัวเดี่ยวเลยนะครับผม ห้องเครื่องของ Ford เนี่ยแบ่งสัดส่วนชัดเจนทำให้ตรวจเช็คง่าย maintenance ง่ายนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของของเหลวส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับผมส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์นั่นเอง ไดสตาร์ทกรองอากาศเนี่ย ของ Ford เนี่ยจะอยู่ด้านบนของห้องเครื่องนะครับผมทำให้ Ford เนี่ยสามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรนะครับผม ยิ่งถ้ามายกสูงแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้โห100 เซน120 เซนผมว่าได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ชุดแต่งของคันนี้เลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมไล่ลงมาเลยฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับผมความเข้มเท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับอยากได้60 บานหน้า 80 รอบคันหรือว่า 60 บานหน้า 70 รอบคันอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับลูกค้า ฝากระโปรงหน้าตัวนี้เป็นฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับผมไม่ได้ติดสกู๊ปด้านบนนะครับผม ไล่ลงมาเลยนะครับ คันนี้ ลูกค้าจะเห็นเลยนะครับว่า ตัว body รถเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยกับด้านท้ายเนี่ยจะกว้างขึ้นกว่าปกตินะครับอันนี้เขาเรียกว่าชุดแต่ง wide body นะครับผม ลูกค้าหลายๆท่านที่เป็นสาวก Ford อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าอันนี้คือชุด wide body เราใส่ให้เป็นชุด F150 wide body ด้วยนะครับ สังเกตว่าสเกลของชุด F150 wide body กับ F150 ทั่วไปเนี่ยจะต่างกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันจะ มีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็กว้างกว่านะครับผม ชุด F150 wide body เนี่ยก็ จะมีกระจังหน้า FORD นะครับผม พร้อมไฟ LED 3 จุดตรงนี้ครับผม ไฟรูปตัว C แล้วก็ยาวมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นถึงชายกันชนด้านล่าง รวมถึงแคร้งกันกระแทกด้วยนะครับผม ไฟสำหรับ XL Plus คันนี้นะครับผมเปลี่ยนให้เป็นไฟ Mustang นะครับผม ไฟ Mustang เนี่ยลูกค้าต้องสังเกตดีๆนะครับมันจะมีหลายแบบนะครับคือ เอาง่ายๆคือมีหลายราคานั่นเองอย่างที่เราติดให้ลูกค้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเต็มระบบนะครับผมก็คือจะมีไฟ วงแหวน Red Eye หรือ Blue Eye แล้วแต่ลูกค้าเลือกสีนะครับ มีครีบฉลาม3ครีบ3ขีดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไฟ Daylight นะครับผมโดยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัวไฟ Daylight เนี่ยแล้วก็ไฟครีบฉลามเนี่ยก็จะเป็นไฟสเต็ปวิ่งด้วยนะครับผม ไฟตัว C นี้ก็มากับชุด F150 นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับผม ครับผมมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับ อันดับแรกเลยไล่จากข้างบนมาเลยนะครับเราจะเห็นว่า ตัวโป่งข้างเนี่ย มันยื่นออกมานะครับผม สังเกตว่าจากโคมไฟเนี่ย จะยื่นออกมาจากตัวรถนะครับผมอันนี้คือชุด wide body ที่เราติดเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับผมจะทำให้ตัวรถเนี่ยกว้างประมาณRaptor นะครับแล้วก็ ตรงนี้ ก็จะมีคลิป มีคลิป2คลิปตรงนี้นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตสวยงามนะครับผม คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับผม คิ้วล้อเนี่ยก็มากับชุด F150 ด้านหน้านะครับผมลูกค้าเลือกได้จะแบบเรียบหรือแบบมีหมุดนะครับผมถ้าแบบมีหมุดเนี่ยก็จะเป็นหมุดหลอกแหละ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับผม ไล่ต่อเนื่องลงมานะครับ ล้อแม็กซ์พร้อมยางนะครับผม คันนี้ เลือกใส่แม็กเป็นแม็ก20นะครับผมพร้อมยาง MT Master Ray นั่นเองนะครับผมแต่ว่าแม็ก20 ของคันนี้จะต่างกับแม็ก20 ที่เราใส่ อยู่ใน Everest หรือว่าตกแต่งให้ใน Wildtrak ใน Everest นะครับทั่วไปคันนี้จะเป็น แม็ก20 ที่มี Offset ลบ40 นะครับถึง44 สังเกตได้ว่าตัวล้อเนี่ยมันจะยื่นออกมา นอกตัวรถนะครับผมจะดูเต็มดูใหญ่แบบนี้แล้วพอใส่กับยาง MT อย่างเงี้ย ก็จะดูเต็มดู เรียกว่าเป็นทรงเมกาที่กำลังนิยมอยู่ใน ตอนนี้เลยนะครับผม เรามาต่อกันที่ ช่วงล่างนะครับผม คันนี้ ช่วงล่างเนี่ยเรายกขึ้นมา2นิ้วนะครับผมเพราะว่าเราใส่ล้อแม็ก20 นิ้วที่มีออฟเซ็ตลบ44 เยอะแล้วก็ใส่ยาง MT ด้วยเราก็ยกช่วงล่างขึ้นมา2นิ้ว โดยใส่เป็นก้อนยก2นิ้วนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นปีกนก กันโคลงของ Profender นะครับผม ตัวโช้คเนี่ยคันนี้เป็นโช้คเดิม ครับผม เราไล่กันต่อขึ้นมาด้านข้างนะครับด้านบน ครอบกระจกมองข้างนะครับผมพร้อมไฟ LED และไฟเลี้ยวนะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นสเต็ปไฟวิ่งด้วยนะครับเพราะว่า XL Plus เนี่ยตัวรถเดิมๆของเขาเนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเหมือน XLT หรือว่า Wildtrak นะครับผมก็ติดครอบตัวนี้ให้ด้วย มีไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็มีไฟ Daylight ให้ด้วยนะครับผมสวยงามเพิ่มความสปอร์ตครับผม สติ๊กเกอร์ Ranger ด้านข้างนะครับผมคันนี้ ติดเป็น Raptor ด้วยนะครับ ในส่วนของสติ๊กเกอร์ด้านข้างลายสัตว์โคลนต่างๆเนี่ยมีให้เลือกกว่า100ลายเลยนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยรวมถึง ถ้าอยากได้เป็นชื่อร้านชื่อแก๊งชื่อลูกชื่อกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับยินดีจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าเลย โดยลูกค้ามีข้อความมาให้เราออกแบบให้ก็ได้หรือว่าลูกค้าจะออกแบบมาเองก็ได้นะครับผมยินดีนะครับ มาต่อกันเลยครับผม เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นโป่งข้างด้านหลังนะครับเป็นชุด wide body ที่ผมบอกว่ามันจะกว้างขึ้นมานะครับผมจากตัวรถ ทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยนะครับให้มิติตัวรถเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นดูกว้างขึ้น เป็นทรงเมกานะครับผมเข้ากับชุดยกแล้วก็ล้อที่ออฟเซ็ต44 แบบนี้นะครับผม ถือว่าสวยงามแล้วก็ดุดันมากครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านท้ายเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับผม ผมจะไล่จาก ด้านบนมาเลย กระบะ liner นะครับผม กระบะ liner คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางอะไรพวกนี้เป็นอุปกรณ์ชุดแต่งพื้นฐานที่เราติดให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม ไล่ลงมาก็จะเป็น ครอบกระบะท้าย FORD นะครับผม ดูเต็มดูดุดันแล้วก็ สวยงามนะครับผมตัวอักษรเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำสีอะไรเหมือนกระจังหน้านะครับผม FORD เนี่ยตัวอักษรเนี่ยก็เลือกทำสีได้เลยว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับผมอาจจะเป็นขาวตัดดำแดงตัดดำได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการเลย ด้านข้างครับผม เปลี่ยนไฟท้ายให้เป็นไฟท้าย LED นะครับผมนี่เพิ่มความสปอร์ตสวยงามเข้ากับไฟหน้า Mustang เมื่อสักครู่นะครับผม ไล่ต่อลงมาก็จะเป็น กันชนเหล็กนะครับผม ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กแข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับผม ลูกค้าอยากได้หมุด ลากเรือต่อเพิ่มหรือว่าห่วงลากจูงเพิ่มอะไรตรงนี้สามารถระบุได้ทุกอย่างเลยนะครับอย่างคันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบโล้นๆไม่มีหมุดไม่มีห่วงนะครับผมแล้วก็จัดให้ตามความต้องการของลูกค้านะครับผมอยากได้เป็น Outlander อยากได้เป็น Hammer ได้หมดเลยนะครับอยากได้รุ่นไหนลองเข้ามาคุยกันจัดให้ ตามความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยครับ ครับผม ภายในของ XL Plus คันนี้นะครับผมตกแต่งได้สวยงาม มากๆเลยนะครับดูหรูหราแล้วก็สวยงามเดิมๆ XL Plus เนี่ย เบาะที่มากับตัวรถเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าไวนิลนะครับผมคันนี้เปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะครับผม สีเนี่ย รวมถึงดีไซน์เนี่ยตามที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกหลากหลายเลยนะครับผม รวมถึงหน้าจอนะครับ XL Plus เดิมๆเนี่ยหน้าจอจะไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับผมคันนี้ก็จะเปลี่ยนให้เป็นจอ Android สามารถดูหนังฟังเพลง ดูแผนที่ได้หมดเลยนะครับผม XL Plus จะมาพร้อมกับ Airbag คู่หน้าด้วยนะครับผม เป็น 4 ประตูตัวเริ่มต้นของ Ford ที่คุ้มมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมรวมถึงพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์ของ Ford เนี่ยทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับปุ่ม Multifunction ด้านซ้ายก็จะเป็น ปรับในเรื่องของเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกนะครับผมในส่วนของ Entertainment ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเซตระบบของหน้าปัดหน้าจอด้านขวานะครับผมจับทริปต่างๆดูระยะทางที่เราขับมาดูระยะน้ำมันที่เหลือนะครับรวมถึงถ้าเป็นรุ่นของพวก Cruise XLT ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเซตพวก Cruise Control อะไรพวกนั้นนะครับระบบ System ระบบต่างๆจะอยู่ที่ปุ่มด้านขวาของพวงมาลัยนะครับผม ก็คร่าวๆครับสำหรับ XL Plus นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ XL Plus คันนี้นะครับผมจัดเต็มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทรงเมกาเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจ รถยนต์ Ford นะครับผมอยากแต่งเต็มขนาดนี้หรือว่าแต่งน้อยกว่านี้อยากใช้เงินออกรถกี่บาทอยากผ่อนกี่ปีหรือว่าอยากรู้ว่าพี่ทำอาชีพนี้สามารถออกรถได้ไหมเงินเดือนเท่านี้สามารถออกรถได้ไหม ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกๆข้อสงสัยแล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านอยากรู้เลยนะครับผมทักเข้ามาหาผมได้ทุกช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับหรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตลาคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก่อนจากกันไปเนี่ยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเจ๊มิ้นFord ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พิเศษนะครับผมขอขายของท้ายคลิปนะครับไม่ค่อยได้ขาย คันนี้ อยากได้แต่งแบบนี้สำหรับ XL Plus เนี่ย ชุดแต่ง Wide Body พร้อมชุดยก 2 นิ้ว Max Offset 44 แบบนี้นะครับทรงเมกาแบบนี้ ใช้เงินออกรถ 150,000 นิดๆนะครับผม แต่งแบบนี้ฟรีไปเลยนะครับออกจากศูนย์ไปเลยนะครับผม หรือว่าสนใจแบบไหนมีเงื่อนไขในใจอย่างไรลองทักเข้ามาหาเจมินได้เลยนะครับ จริงใจโปร่งใสปลอดภัย 100% นะครับผมซื้อกับเจ๊ไม่เก๊ไม่จกตานะคะ ไปแล้ว